วัดบ่อยๆไปทำอะไร
อ๋อใช่ครับ ไปอยู่กับหลวงพี่ครับ
ทำอะไรให้หลวงพี่บ้าง
เอ่อแทบไม่ได้ทำเลยขอรับ ตอนนั้นยัง แต่แต่ว่ารักและเคารพท่านนะครับ ท่านอบรมสั่งสอน แต่ว่าตอนนั้นผมยังยังไม่รู้อะไรครับ ยังทำไม่ดีไว้ที่วัดเยอะครับ
คนนี้มีกรรม มีกรรมในเขตธรณีสงฆ์เนี่ยพูดได้
ได้ครับ
คิดไหมว่าการเป็นพระเนี่ยความจริงไม่จำเป็นต้องเป็นคิดไหม
คิดครับ
คิดเพราะเห็นอะไร
เพราะว่าเห็นว่าฆราวาสก็บรรลุธรรมได้ครับ
ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นพระ
ครับ
อืมคนนี้มีกรรมเรื่องอาหารที่โยมไปถวายถวายอะถวายหลวงพี่ถวายหลวงพี่เนี่ย
เพราะหลวงพี่ก็ทำกับข้าวให้ทานนะครับ
ขาดการติดต่อกับหลวงพี่นานเท่าไหร่
ประมาณสองปีครับ
คิดถึงหลวงพี่ไหม
รักเคารพมากครับ คิดถึง
เคยเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อนพอไปอยู่แล้วก็มีความอบอุ่น
ครับ
ในนี้ชาตินี้หลวงพี่เขามีบุญ
ครับ
เขาไม่ได้เกิดเป็นเขาไม่ได้เกิดเป็นผู้หญิงเขาเกิดเป็นผู้ชาย
ครับ
อืมที่ถามว่าเขาไปปฏิบัติปฏิบัติหลวงพี่เนี่ยมันมีสัญญาต่อกันใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็พยายามพูดบอกกับหลวงพี่ว่าไม่จำเป็นต้องบวช
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อยากให้เขาสึก
อ๋อไม่ครับ แต่ว่าตอนสุดท้ายผมขออนุญาตเรียกเขาว่าพ่อครับ แล้วก็กราบกราบแบบขออนุญาตจากใจอะครับ
ในในในสัญญากรรมมันเป็นผัวเป็นเมียกัน
ครับ
แต่ว่าในสิ่งที่เขาให้เราเงี้ยให้ด้วยความรักให้ด้วยความเมตตา
ครับ
ถ้าธรรมชาติทำให้คนรู้เรื่องของอดีตหมดอะโยมคิดว่าโลกนี้จะแตกไหม
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็คนนี้ค่ะคิดว่าถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะอยู่กับหลวงพี่ตลอดไป
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ที่เรียกที่รีบที่รีบบอกว่าให้หลวงพี่เป็นพ่อเนี่ยเพราะกลัวใจตัวเอง
คือไม่ทราบเหมือนกันขอรับ ลึกๆแล้วครับ
ลึกๆแล้วให้แม่พูดได้ทุกเรื่องใช่ไหม
ครับผม
อยากอยู่กับหลวงพี่เหมือนกับคนสนิท
ใช่ครับ แบบอยากอยู่ปฏิบัติครับ
ตอนหลวงพี่รู้สึกอะไร
คืออยากอยากได้บุญนะครับ
ไม่จริง
ครับ <laughs>
ไม่จริงใช่ไหม
ไม่ไม่แน่ใจครับ
ตอนที่นวดหลวงพี่เนี่ยมันมีความสุขใจ
ครับ
มันมีความสุขใจจนหลวงพี่บอกว่าไปนอนเถอะมันดึกแล้ว หลายครั้งมาก
ครับ
อืมนี่สัญญาของกรรม แล้วถ้าแล้วมาเกิดใหม่ถ้าคนนี้ไม่มีบุญที่พ่อแม่สร้างบุญไว้นะ คนนี้ก็ต้องหลุดลงไปอยู่ในทุกข์อีก อันนี้พ่อแม่ปู่ย่าตายายสร้างบุญกุศลไว้เลยทำให้หลุดจากวิบากนั้นมา
ครับ
ดีใจไหม
ดีใจขอรับ
นี่เขาไม่ได้รักผู้หญิงนะ แม่พูดไปแล้วนะ
อ๋อ
รักผู้หญิงไหม
<laughs> รักขอรับ
คนนี้ คนนี้ จะให้ทำเป็นทานกับพวกเรา ที่เข้าไปปฏิบัติกับหลวงพี่เพราะว่าสัญญากรรมให้ให้โยมอยู่กันคนละขั้วโลกนะโยมสัญญากรรมมันก็จะทำให้โยมเจอกัน ตอนนี้รักใครยัง นอกจากหลวงพี่
รักแล้วครับ
รักแล้วสมหวังหรือยัง
ครับ สมหวังครับ
สมหวังแล้ว
ครับ
คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ
ครับ
ได้เสียกันยัง
ได้แล้วขอรับ
ได้แล้ว
<laughs>
คนนี้เหงื่อแตกแล้ว นี่เวลาที่นั่งสมาธิเนี่ยให้นึกถึงหลวงพี่
ครับ
แล้วกล่าวเป็นภาษาบาลีว่ากายเยนะวาจายะวะเจตสาวานะคะ
ครับ
กล่าวเป็นภาษาบาลีในใจขอขมาพระรัตนตรัย เพราะว่าท่านทำให้เราเนี่ยเพราะว่าท่านรักในตัวเรา
ครับ ครับ
แต่คนที่พระทำให้ ให้กินเนี่ย
ครับ
มันจะไม่มีความเจริญก้าวหน้า
ครับ
นอกจากเราไปจะไปปฏิบัติพระ
ครับ
อันนี้บอกเมนูเลยนะคะ บอกเมนูพระเลยมีกรรมเรื่องเดียว
ครับ
ทุกอย่างดีหมด
ครับ
เหลือแต่ไม่ดี อนุโมทนาค่ะ